สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2568 ขณะนี้เวลา 2 โมง 8 นาฬิกา 20 นาทีครับ วันนี้ขึ้นมา ไร่หลังเขาเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะ ไปรด เสริมต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียน หลังจากที่ฝนตก เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนฝนตกมาแบบดีมากๆเลยครับ แล้วก็ แรงแรงด้วยนะครับ น้ำดินก้อนนี้ครับ ดินก็ชุ่มชื้น อันนี้ต้น ลำไยก็มองดูก็เห็นเป็นลูกเล็กๆครับ ติดอยู่นะครับ ปีนี้ติดอยู่ ครับสองต้นนี้ ช่วงนี้มองไม่ค่อยเห็นครับ แต่ผมดูแล้วลูกเล็กๆ เยอะอยู่ครับ ลำไยนะครับลำไย3ต้นครับ3ต้น นี่ผมจะพา มีต้นไม้อีกหลายหลายอย่างครับหลาย อย่างแต่วันนี้จะพาไป รดต้น ทุเรียนครับ ทุเรียน ก็รดเสริมนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาได้1 2หลังจากฝนตกมา2วันนะครับ ผ่านมา2วัน ครับ มะม่วงอะไรโอ้ครับเยอะเลย ปีนี้ ผลไม้คง ถ้าราคาคงไม่แพงนะ ต่างคน <coughs> ต่างคนต่างมีนะ <coughs> ยงชิดก็สอยไปเมื่อวานนะครับ ยงชิดชุดนี้ปีนี้ สอยลงไปแล้ว <coughs> เดี๋ยวนะ39 กิโลเนาะ แต่ยังเยอะอยู่นะครับ มันทยอยสุกมันยังไม่สุกเต็มที่ เนี่ย เหลือกินเหลือใช้ เหลือกินก็ ขายก็ไม่ยากครับลงเฟซแป๊บเดียว หมดนะครับ อยากจะ พาไปดูชมหลายๆต้นครับที่ปลูกไว้ เยอะหลายอย่างอยู่ อย่างผักหวานนี่ก็โอเคผักหวานนี่ก็ หลังจากถูกฝนก็โอ้ เขียวครับ ผักหวานดูสักต้นก่อนนะ นี่ครับผักหวาน ย้อนแสง นี่ครับ ผักหวาน วันนี้ก็มาพามาชม ไร่หลังเขาเหมือนเดิมนะครับ ผักหวาน นี่ครับมา ขึ้นหลังเขามาแต่เช้าก็มันก็ดีอย่างนี้ครับ ได้ดูต้นไม้ดูอะไรหลายอย่าง นี่ก็ยางนาครับ โอ้ยางนาก็สวยนะครับสวย โตเร็วมันครับยางนาครับด้วยครับ <laughs> แตกยอดมา ขนาดหน้าแล้งนะครับ แต่ว่าปีแรกเราต้องบำรุงรักษานะ เราต้องคอยดูถ้ามัน เขาหน้าแล้งก็ ลดบ้างแต่ก็ไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่นะ ลดไป ถ้าพ้นปีแรกไปเนี่ยยางนาผมคง สบายเลยทีนี้ ปีที่สองมาก็ไม่ต้อง ลดก็ได้นะครับ แต่ก็โตไวจริงๆลีลาวดีครับเนี่ย สวยนะครับลีลาวดี ลีลาวดีผมก็ปลูกไปรอบรั้วนี่ก็ เป็น30ต้นถ้ามันขึ้นนี่ก็โอ้ สวยเลยครับสวยเลยโอ้ นี่ครับมา ไร่มาสวนก็มันมีอะไรที่ปลูกไว้มันเกิดผลผลิตแล้วก็โอ้ ไม่เบื่อนะไม่เบื่อเลยผมขึ้นมาแต่ละวัน มะม่วงพันธุ์ นี่ครับเขียวใหญ่ โอ้ โตเร็วจริงๆนะครับเขียวใหญ่ ยอมแล้วว่าแป๊บๆมาลูกก็เริ่มขึ้นมาเลย มันสลัดทิ้งเป็นบางส่วนนะ โตไวโตไวยอมรับ ไม่เหงาครับขึ้นมา หลังเขาทีไรก็ดูนั่นดูนี่ ยงชิด พอดีไร่ผมติดถนน ทุกสวนเลย ทุกสวนเลยนะฮะ ไผ่กำลังสวย ไผ่ ลิ้นจี่ก็ลูกกำลังโตนะลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็ลูกกำลังโต นี่ขนุนนะครับนี่ ขนุนพันธุ์อย่างดีนะครับซื้อมา ปีหน้าก็จะได้เห็น ต้น ยางนาขึ้นน่าจะประมาณอาจจะถึงเมตรนะครับนะ นี่แป๊บเดียวก็ ขึ้นเป็น30 เซนแล้ว อันนี้ก็กำลัง ออกดอกโอ้ยเป็นผลนะ ต้นชาวบ้านเรียกต้นหมักไฟนะหมักไฟ มา ดู ทุเรียนดีกว่า มารดต้นทุเรียน สะท้อนก็ไม่ใช่ธรรมดาครับปีนี้น่าจะลูก ออกผลออกลูกเยอะนะครับสะท้อนต้นนี้ ออก ติดลูกเยอะทุกปีนะครับ สะท้อนต้นนี้ ลิ้นจี่ปลูกใหม่กำลังสวย ส่วนผสมครับมีหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูชมหมดเนาะ ลิ้นจี่ตัวนี้ปลูกใหม่แต่มันก็ออก ลูก ครับ ปีแรกนะครับนี่ ต้นเล็กๆกับปีแรก ออกเพิ่งออก ผลปีแรก รถทุเรียน กล้วยก็ปลูกเสริมข้างๆทุเรียน นะครับ อันนี้ ปีกว่าทุเรียนต้นนี้ นะครับก็เสริมไปอย่างนี้ครับไม่ได้ ผมไม่ได้ทำระบบน้ำอะไร นะครับ มาตักรถเสริมไป ตอนเช้านะ แค่นี้นะครับรถพอให้มันดีหน่อยฝนตกมาเมื่อ2 วันที่แล้วเนาะ เมื่อก่อนนะ ดินมันยังชุ่มอยู่นะครับแต่ก็เสริมนิดเดียว ที่เสริมเพราะว่ามัน มีลมพัด ช่วงนี้ลมพัดเย็นเย็นเย็นอากาศเย็นครับเย็นสบายเลย ประมาณนี้ก็พอครับ เศษใบไม้ แล้วก็เศษหญ้าผมเอามาปกคลุมไอ้ โคนต้นทุเรียนนี่แบบ ที่ว่า ถ้าคลุมเยอะมันจะเป็นราเป็นเชื้อราอะไรผม พลิกตำราเลยนะครับ คือเอามาคลุมแบบเต็มร้อยเลยหนาหนา คลุมอย่างหนาเลยนะครับ ผมว่ามันตำราที่ว่า ถ้าคลุม แล้วมันเป็นเชื้อรานี่ผมว่ามันน่าจะเป็นตำราของ ภาคใต้ที่ฝนตกชุกนะ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนี่มันคงไม่ใช่ละ มันคงพลิกตำราของภาคใต้ละ คือรดไปเลยคลุมไปเลย เพราะว่ามันเอาโอกาสที่เป็นเชื้อราอะไรนี่มันคง ไม่น่าจะ ใช่หรอก เพราะว่ามันความชื้นมันไม่มีภาคอีสานมันแรงครับ เสริมอย่างนี้นะครับ ลดเสริมไป ไม่ได้ลดเยอะนะครับพอ คือรักษา ไว้ให้มันถึงหน้าฝนแค่นั้นแหละฮะ ถ้าเข้าหน้าฝนแล้วก็ไม่ต้องลดเลยนะ คือนี่คือปลูกแบบ ไม่ได้มีระบบน้ำนะครับ ก็เป็นการทดลองไปในตัวด้วยแต่ก็ผ่านมาแล้วก็3 ปีแล้วก็ มันก็โตเหมือนกันฮะ โตเหมือนกัน เสริมแบบนี้นะครับไม่ลดเยอะ แต่ขาดไม่ได้คือ เศษใบไม้เนี่ยเอามาคลุมให้เต็มที่เลย ผมคลุมแบบเต็มที่เลยนะครับไม่ใช่ธรรมดา คือกะให้มันเป็น ถ้าตำราก็ให้มันเป็นเชื้อราไปเลย แต่ผมว่ามันไม่ใช่หรอกมันเป็นตำราของภาคใต้ที่ฝนตกชุก ภาคอีสานเราต้องเอาให้อย่างหนาเลย หน้าแล้งนะครับ นี่ครับผมคลุมอย่างหนาเลยนะ ไม่เห็นเป็นไร ต้นก็สวยงามอย่างครับ นี่ครับ แบบนี้แหละที่ผม ปลูกทุกวันนี้ก็มันก็ สวยดีนะครับงามดี แต่ยอดอะไรทุกอย่างดี คือพลิกตำราที่ว่า คุมโคลนแล้วมันจะเป็นเชื้อรา ประมาณนี้นะ เอาแบบอย่างหนาเลยผมคุมอย่างหนาเลย แล้วก็รดเสริมอย่างนี้นะครับ ช่วงหน้าแล้งนี่แหละให้มัน รักษา หน้าแล้งให้มันผ่านหน้าแล้งไปก่อน เข้าหน้าฝนก็สบายเลยทีนี้ อากาศวันนี้ลมเย็นครับลมพัดแล้วก็เย็นอากาศเย็น โอ้ต้นนี้ สวยดีครับต้นทุเรียนต้นนี้ คือถ้าเราลด เสริมพวกนี้ไปมันหมดก็เอา เครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำขึ้นใส่นะ ดีหน่อยผมมีสระ ที่เป็นน้ำตลอดปี นี่ครับใกล้จะหมดแล้ว ตอนนี้เสริมก่อน ลดเสริมไปก่อนช่วงนี้ เศษหญ้าเศษ ใบไม้ที่คลุมอย่างหนาเนี่ยมันก็ช่วย รักษาระดับความชื้น ของหน้าดินนะ เลยเก็บ ความชื้นได้เยอะมันก็ อยู่ได้นะครับ อยู่ได้ ดูทีไรก็มะม่วง โอ้สุดยอดจริงไง ครับ ปีนี้ ลูกเยอะทุกอย่างทุกต้น อันนี้เป็นโชคอนันต์นะ โชคอนันต์โชคอนันต์ ถามลูกแล้วเป็นพันโชคอนันต์ เรียนนี่ก็ เนี่ยครับคลุมโคลนอย่างหนานะครับผมคลุมโคลน จากนั้นก็มาลดเสริม เข้าไป บางคนก็ท้อแล้วผมดูบางคนก็ภาคอีสานนี่ ที่ปลูกทุเรียนเนี่ย บางคนก็ท้อแล้ว ไม่อยากปลูกต่อแล้วบอกว่ามันดูยากดูแลยาก แต่ก็ดูแลยากจริงๆนะ ถ้าไม่รู้จักระบบของมันนะครับ มันก็จะตายมี10%ที่ไม่เจริญเติบโต ตายเยอะ แต่ถ้ารู้จักระบบของมันเนี่ย มันก็ได้อยู่ได้นะครับ นี่ถ้าผมมาอยู่ประจำแล้วก็ ใช้ระบบเนี่ยก็โอเคผมว่าต้องได้ผลแน่นอนขนาดนี้ก็ยัง ถือว่าได้ผลอยู่นะครับ แล้วแต่ก็ดูไปเรื่อยเนาะ อีกน่าจะประมาณ ปีหน้าหรือ2 ปีข้างหน้าเนี่ย เกิดดอกแน่นอนนะ โตแล้ว รดเสริมไปเรื่อยๆ นี่ก็มะนาวปลูกข้างๆท่อ มะนาวพริก อันนี้กล้วยก็เพิ่งปลูกกันก็เลยยังไม่โตเต็มที่ยังไม่คลุม ขึ้นมาคลุม คือมะม่วงสุดยอดสุดยอด พันโชคอนันต์โอ้ไปอยู่มะม่วงต้นมะม่วงต้นไหนก็ลูกก็ดก เยอะนะครับ ปีนี้ ได้ออกกำลังกายเลยครับตอนเช้า อีก2 โมงกว่า ลิ้นจี่ต้นนี้ กับลมครับดูสิครับ ลูกก็มีนะครับเนี่ย มันต้นเล็กอยู่ ก็เลยยัง ลูกก็ยังไม่มีเพิ่งปลูกเนาะ ก็ถือว่าสวยดี โตเร็วเหมือนกัน นี่ครับ ตัวนี้ปีหน้ามันน่าจะออกดอกก็ไม่รู้นะเพิ่งโตแล้ว เสริม ลดเสริมไปนิดหนึ่ง เมื่อวานเขาเอาขี้ควายแห้งมาเสริมนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อย่าใส่ติดขอบโคนมันนะครับ เราเอาออกมาห่างๆประมาณนี้ประมาณจัง1 เมตรกว่าๆขี้วัวแห้ง ข้างใต้มันก็เป็น เศษใบเศษหญ้าแล้วก็ใบไม้ เอามาคลุมข้างบนแล้วก็รด เนี่ยมันก็จะเชื่อมเข้าหากันแล้วเป็นปุ๋ย เน่าเปื่อยผุพังเป็นปุ๋ยนะ ขี้วัวแห้ง ก็ไม่ได้ลดอะไรมากมายนะครับ เสริมไป ถ้ารอให้มันพ้นหน้าแล้ง พ้นหน้าแล้งก็สบายไม่ได้ลดเลย สำหรับคนที่ปลูกแบบ ไม่ได้ทำระบบน้ำนะครับ ลดเสริมไป น่าจะมาสัก 2-3 วันผมคงจะได้มาสูบน้ำเข้าท่อไว้ ให้มีในท่อไว้ตลอด ดีที่ ผมมีสระน้ำที่อยู่ตลอดปี ก็เลยเรื่องแหล่งน้ำก็สบาย สบายเรื่องน้ำ รถมันก็โอเคแล้ว ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่ต้องปลูกเลยจบ ขาดน้ำเมื่อไหร่ก็ตายทุเรียน ต้องมีน้ำหล่อลื่น หล่อลื่นตลอดนะ <coughs> เทปประมาณนี้พอแล้ว พอแล้ว อันนี้ก็ขี้วัวเสริมเข้าไป ตอนนี้ก็กะว่าไม่ปีหน้าก็ปีต่อไปเนี่ย ต้องเกิดดอกแน่นอนเพราะมัน ต้นมัน โตใหญ่แล้ว3 ปีแล้ว3 ปีกว่าๆแล้ว ประมาณนี้ครับลดเสริม ไม่ต้องลดเยอะ ขอแต่ว่าให้มีความชื้นอยู่ นิดหนึ่ง เสริม หน้าแรงก็ได้ก็สบาย ขี้วัวแห้ง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายดูการ ดูแลต้นยาง ต้นทุเรียนในหน้าแล้งนะครับ ต้นยางก็พลาไม่ต้องไปดูแลมันกำลังใบกำลังเขียวกำลังแก่แต่ก็ไม่ มันฝนตกแล้วก็กรีดได้นะครับ คนงานเขาก็กรีดแต่ก็ห่างๆหลายๆวันเขาค่อยมากรีดครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันยังไม่ถึงหน้าที่ว่ามันจะ กรีดเนาะเป็นหน้าแล้งอยู่ แต่ฝนตกมานี่ก็ กรีดครั้งหนึ่งแล้วก็พักไป 3-4 วันก็ได้ครับ คนงานว่าแล้วก็มากรีด รักษาหน้ายางไว้ ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ